สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาแกะชมนะครับ ยกลังรุ่น ที่ระลึก 8 รอบเสมาเสือคาบแก้วรุ่นแรกหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ วัดด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะสร้างไม่เยอะนะครับ จะสร้างเพียงแค่ 250 ลังนะครับ ก็ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับเสกเมื่อวันที่ 9 เดือน 3นะครับ 2567นะครับพิธีใหญ่นะครับ หลายเกจิร่วมเสกนะครับ คนไปร่วมงานก็โอ้โห สุดยอดนะครับรายการทีวีก็ถือว่าหลายช่องนะครับ ที่ไปถ่ายทำรุ่นนี้นะครับ ทรงคุณค่าต่อการเก็บสะสมแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะสำหรับกล่องที่พี่ๆเห็นอยู่นี้นะครับ มีทั้งหมด 6 รุ่นนะครับ บางรุ่นพี่ๆก็ปิดไปแล้วนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ กล่องกำมะหยี่แบบนี้นะนี่คือเหรียญแจกในพิธีนะครับถ้าไหนสนใจก็ add ID Line แล้วก็เบอร์โทรมานะครับอาจจะหมดก่อนนะครับ ทักมาก่อนได้ก่อนนะ ระหว่างทำคลิปก็อาจจะมีบางท่านปิดนะ ผมก็ได้ไปโพสต์ลงไทม์ไลน์นะครับผ้ายันก็มีนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แจกนะผ้ายันนะ นี่นะครับผ้ายันก็ได้มาอยู่ 3 ผืนนะครับ ผมจะมาแกะยกลังให้พี่ๆได้ชมกันเลยนะครับสำหรับทีมจัดสร้างรุ่นนี้ก็เป็นซุปเปอร์ลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ พลอยเสบียงบุญนะครับก็ถือว่าผู้สร้างตั้งใจทำมากนะครับ รุ่นนี้เก็บได้ อย่างสบายใจแน่นอนนะครับมาชมกันเลยครับในหนึ่งลังจะมีรายการอะไรบ้าง เนื้ออะไรบ้างนะครับ มาชมกันเลยนะครับ นี่รูปแบบกล่องแบบนี้เลยนะครับป้ายครับผม เรามาดูกันเลยนะครับ ขออนุญาตแกะนะครับพี่ๆผู้สร้างเขาจะทำสัญลักษณ์ไว้ไหมนะครับ มาร์กเนื้อเงินไว้ไหมเรามาชมไปพร้อมกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมจะแกะทั้งหมด1ลังนะครับถ้าไหนสนใจรายการไหนก็ add ID Line แล้วก็เบอร์โทรมานะผมอาจจะมีไลฟ์สดนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ ภาพนี่โอ้โหข้างในก็แถมผ้ายันให้อีก1ผืนนะครับ นี่นะครับ แถมผ้ายันนะครับ ไม่ได้ทำสัญลักษณ์มาร์กแต่อย่างใดนะครับ เนื้อเงินนะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูทั้ง1ลังเลยนะครับไปกันเลยครับผม เรามาชมกันทั้งหมด1ลังนะครับพี่ๆผมก็ได้ทำการแกะทั้งหมดแล้วนะครับผู้สร้างการันตีเนื้อเงิน3เหรียญนวะ4เหรียญนะครับ แต่ลังผมเจอเนื้อ นวะแค่3เหรียญนะครับไม่รู้ลืมใส่หรือว่าอยู่รายการไหนนะหรือหายัง ไม่ละเอียดนะครับรายการแรกนะครับการันตีหน้าทองคำทุกลังนะครับโอ้ยสวยมากครับพี่ๆนี่นะครับ งานสวยบล็อกคมมากนะครับรุ่นนี้นะแกะบล็อกโดยช่างนิวสุพรรณนะครับสำหรับช่างนิวสุพรรณก็ ถือว่าเป็นช่างเบอร์ต้นๆนะครับของประเทศไทยเลยนะครับผมแกก็ผ่านฝีไม้ลายมือการแกะบล็อกหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพยัคฆ์แสนล้านหลวงพ่อพัดนะครับ ลงยาโดยช่างเองนะครับนี่นะครับช่างเองก็คือพ่อ ช่างสาวนะครับนี่ สวยงามครับงานคมบล็อกคมมากนะครับช่างนิวสุพรรณนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์นะครับรุ่นเจริญพรบนหรือหลายๆรุ่นนะที่ออกมาใหม่นะฝีไม้ลายมือช่างนิวนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับผม เป็นเนื้อเงินนะครับรายการนี้นะครับลงยาจีวรนะสำหรับใครที่ไม่ชอบงานลงยาเยอะนะครับนี่ แนะนำเลยครับแล้วต่อโค้ด เฮงนะครับรอบแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะพี่ๆรุ่นนี้นะ งานสวยบล็อกคมนะครับทรงเสมาแล้วเป็นรุ่นแรกเสือคาบแก้วหลวงปู่เฮงนะครับ ผู้ไปร่วมงานก็ถือว่า เยอะนะครับรุ่นนี้นะ รายการทีวีหลายช่องไปถ่ายทำนะวันสองวันน่าจะเห็นกันนะครับ ออกรายการทีวีหลายช่องนะครับไปรอติดตามได้นะครับ มาดูต่อไปนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาจีวรเหมือนกันนะครับ ได้เนื้อเงินลงยาจีวร2เหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ นี่สำหรับท่านที่ไม่ค่อยชอบงานลงยาเยอะนะครับแนะนำไอ้ตัวนี้จะต่อ9รอบนะครับ โอ้โหดูนะครับสวยงามมากครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เลขโค้ด54นะครับสนใจรายการไหน add ID Line แล้วก็เบอร์โทรมานะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมี อยู่พิมพ์เดียวนะครับด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังจะลุ้น2แบบนะจะลุ้นยันหลวงปู่นะครับแล้วก็เป็นหลังยัน5นะส่วนยันหลวงปู่จะพบเจอน้อยนะครับมีโอกาสเก็บไว้นะครับต่อไปนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับนวะ ปะฉลุนะครับหน้ากากองค์เงินนะครับขอบเงินนะ องค์นี้เป็นเงินขอบนี่เป็นเงินนะครับลงยาพื้นแดงนะ แล้วก็ด้านหลังเป็นเนื้อนวะนะสวยมากนะครับรายการนี้ เลขโค้ดเลข9นะครับโชคดีมากเลยนะครับ น่าจะอยู่เนื้อหน้ากากทองคำนะครับเลข9เนาะ โอ้นี่นะครับแต่หลังผมไม่เจอรายการ PM นะ โอ้รายการ PM เล่นกันแรงนะครับ ลังละเหรียญนะครับ ไปหมื่นบวก เลยนะครับรายการแบบนั้นนะมาดูรายการต่อไปนะครับพี่รายการนี้ก็สวยนะ นี่เป็นนวะนะครับฝังตะกรุดนะครับทองคำแท้นะครับรายการนี้ เป็นเนื้อนวะฝังตะกรุด เห็นนะครับ ตรงสังฆาหลวงปู่เนี่ยครับ สีทองทองนะครับ นี่คือ ตะกรุดทองคำนะที่ฝังเข้าไปนะครับ สวยงามมากนะรายการนี้นะครับ นิยมนะครับ รายการแบบนี้นะ นี่นะครับ ด้านหลังนะโอ้โหเลขโค้ด52นะครับ สวยบล็อกคมนะครับ ได้เห็นเหรียญจริงแล้วคงจะบอกว่ารุ่นนี้สวยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ฝีไม้ลายมือนะครับ ผู้สร้างตั้งใจสร้างมากเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ อ่ะมาดูรายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่นะครับ นวะฝังพลอยส้มสังคตินะครับ ต่อโค้ดรวยนะครับ นี่นะครับ แต่ละรายการนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับนี่ เนื้อนวะ เลขโค้ด61มาดู รายการต่อไปครับ เนื้อตะกั่วอวนพุทธคุณนะครับหลังรอยจานนะครับ หลวงปู่จานให้นะรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะ แต่ว่าจาน เนี่ยนะครับ หัวเสียนะครับตอกหัวเสียรอบเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่จานให้ครับเฮงนะครับนี่ เลข211นะครับ รายการนี้ก็แลนะครับผมเนาะ เรามาดูอีกรายการหนึ่งนะครับ รายการนี้ก็ไม่เบานะครับนี่ นะครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับผงแป้งเจิมนะครับ เลขโค้ด22นะแล้วมีเกศาหลวงปู่ด้วยนะรายการนี้ โอ้โหสุดๆเลยนะครับ พิธีใหญ่นะเลขเสก2วาระหลายเกจิร่วมเสกด้วยรุ่นนี้ เลข22เรามาดูต่อไปนะครับ เป็นเนื้อชนวนมวลสารนะ โอ้โหแต่ละเหรียญแต่ละรายการสวยมากนะครับนี่ นะครับ เป็นเนื้อชนวนนะเลข9นะ ดำๆตอนแรกนึกว่าทองแดงลมดำนะ แต่เป็นเนื้อชนวนนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผมจะให้ดูเป็นบางรายการนะครับถ้าในสนใจอยากดูรายการไหนเพิ่มก็ add ID Line แล้วก็เบอร์โทรมานะครับ ให้ดูความสวยงามบางรายการเท่านั้นนะครับ งานปะฉลุงาน ประกบนะครับ ลูกเล่นเยอะนะครับรุ่นนี้ต่อไปนะครับ รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ หน้ากากเงินนะรายการนี้ก็น่าจะแรอยู่นะครับนี่ โอ้โห งานสวยบล็อกคมเลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ รายละเอียดการแกะบล็อกนะครับพิจารณาเองนะครับ ชอบรุ่นไหนเก็บรุ่นนั้นนะครับ วัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละรายการหลายเกจินะครับนี่ เลือกเก็บตามกำลังนะครับ ความศรัทธาเลยนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อ ชนวนลุ้งนะครับ ต่อ9รอบนะรายการนี้เรียก11โอ้โห ปี๊ดปี๊ดม่วงม่วงเลยนะครับ นี่นะครับเลขตอง11นะครับ อ่ะเรามาดูรายการข้างบนนะครับ ผมจะให้ดูเป็นบางรายการเท่านั้นนะครับ ให้ดูหมดไม่ไหวนะครับ เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดนะครับ ฝากติดตามทางช่องด้วยนะครับ นี่นะครับ อันปากก้ายาแดงนะครับ รายการนี้เลขโค้ด238ถ้าไหนสนใจรายการไหนทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปให้ได้ดูนะครับ นี่ก็เป็นพวกฝังพลอยนะครับ นี่นะครับ ฝังพลอยสังคตินะครับ เลข91เงียนปากกานะครับ มาดูซาตินนะครับ งานซาตินเขาก็มีนะ นี่นะครับโอ้โหตอกหัวเสือด้วยนะครับ ซาตินแล้วตอกหัวเสือสวยมากนะครับผม นี่อันปากกาซาตินนะสำหรับท่านไหนที่ชอบงานซาตินนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ งานซาตินนะมาดูงานนี้นะครับ รายการนี้ก็สวยนะครับ หน้ากากเงินขอบเงินไหมต้องดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หน้ากากชุบเงินขอบชุบเงินนะเป็นขอบชุบเงินนะเลขโค้ด163แต่เหมือน หน้ากากเงินขอบเงินมากเลยครับ แต่เป็นชุบนะ โอ้โห ออปชั่นเยอะมากนะครับ ให้ดูเป็นบางรายการนะไอ้นี่จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ โอ้โหหล่อประกบนะครับเหรียญค่อนข้างหนานะรายการนี้ นี่นะครับเหรียญหล่อ ผานไถนะครับ พลิกดวงนะครับต่อโค้ดพิเศษประกบสองหน้านะ โอ้โหแรนะรายการนี้ก็ถือว่าแรนะครับนี่ สำหรับท่านที่ชอบงานหล่อนะ รายละเอียดชัดเจนครับงานเหรียญหล่อนะ ได้ความคลาสสิกนะครับ ย้อนยุคนะครับ อารมณ์แบบเหรียญหล่อเนาะจะเข้าใจสำหรับที่ไหนที่ติดตามชอบงานหล่อเนาะ นี่รายการนี้ก็สวยนะเลข34เด็ดทุกรายการนะครับหน้ากากชุบเงินนะครับ ขอบชุบเงินนะเป็นงานประกบนะ ประกบ3ชิ้นป่าฉลุนั่นแหละนะครับพี่ๆเนาะนี่ ผู้สร้างใส่ใจจริง ๆ นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อ ชุบเงินหน้ากากชนวนพิเศษนะขอบชนวน ขอบชนวนหน้ากากชนวนนะรายการนี้ สวยไม่สวยพิจารณาเอานะครับนี่หน้าเหมือนหลวงปู่มากเลยนะครับ รุ่นนี้ เราเป็นทรงเสมานิยมเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับสำหรับเสมาเสือคาบแก้วนะ นี่ โอ้โหแต่ละรายการนี่เลข10 2K นะครับรายการนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะรายการไหนที่ผม ไม่ให้ดูหมดต้องขออภัยนะพี่เนาะมันเยอะนะครับนี่ อันนี้เป็นอัลปาก้านะครับ งานปะฉลุนะเป็นเนื้ออะไรดู เนื้อชนวนนะพี่เนาะเนื้อชนวนนะหน้ากากกับด้านขอบนี้จะเป็นอัลปาก้านะ ต้องแคงดูอย่างนี้นะถ้างานปะฉลุนะเห็นไหมครับพี่ๆมีมิติความสวยงามนะครับนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวยังรายการยังไม่ดูงานปะฉลุอีก ปะฉลุน่าจะ10 กว่าเหรียญอยู่นะเยอะอยู่นะผู้สร้างก็ใส่มาให้ก็ถือว่า ตั้งใจให้จริงๆนะครับนี่ เก็บก่อนได้เปรียบนะครับพระสวยๆงานสวยๆนะครับดูพิมพ์สวยๆแบบนี้นะ มีโอกาสเก็บไว้เนี่ยคือได้เปรียบคนอื่นนะนี่ก็งานปะฉลุเหมือนกันนะ นี่นะครับ ปะฉลุเยอะนะครับนี่ ผมหยิบมาไม่ให้หมดต้องขออภัยนะครับนี่ ยาขาว ยาขาวนะครับ นี่นะครับ โอ้โหลุงสวยนะครับ แต่ละรายการ อันนี้ทองแดงเถื่อนนะ ทองแดงนอกนะครับลงยาพื้นแดงนะครับโอ้โหลังยาหลวงปู่ด้วยทองแดงนอกนะครับนี่ ผมว่าทองแดงเถื่อนเขาบอกว่าทองรายการนี้ทองแดงนอกนะ เหรียญแบบที่เห็นเลยนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ นี่นะครับลมดำนะครับ หลังยันหลวงปู่ด้วยนะ นี่นะครับสวยงามนะครับอ่ะโอเคนะครับ ผมจะให้ดูประมาณนี้ครับไม่ตัดปีกบ้างนะครับนี่ ท่านไหนชอบงานไม่ตัดปีกนะครับทักมานะครับสวยทุกรายการนะครับงานสวยบล็อกคมนะครับรุ่นนี้นะครับไม่ผิดหวังนะครับทรงคุณค่าต่อการเก็บสะสมแน่นอนนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับแล้วก็ผมให้ดูแบบงานเพียวนะงานเพียวเขาก็มีนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบงานเพียวๆในล่างๆนะนี่ เป็นงานเพียวแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เป็นลมดำนะ มีลมดำ แล้วก็จะมีแบบซาตินนะครับนี่ เนื้อซาตินแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูอีกนะครับ add ID Line แล้วก็เบอร์โทรมานะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามทางช่องด้วยนะครับ add ID Line เบอร์โทรมานะครับทักมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้ารวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกท่านสวัสดีครับ